สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยกับครูเฟิร์นค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนไปรู้จักกับชนิดของประโยคในภาษาไทย นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าชนิดของประโยคในภาษาไทยนั้นจะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปตั้งใจเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ชนิดของประโยคในภาษาไทยมีอยู่ทั้งหมดสามชนิดด้วยกัน หนึ่งคือประโยคความเดียว สอง ประโยคความรวม และ สาม ประโยคความซ้อนค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เรื่องของประโยคความเดียวกันก่อนนะคะ ส่วนประโยคความรวมและประโยคความซ้อน ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร เด็กๆจะต้องรอติดตามชมคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ประโยคความเดียวนะคะ หรือเราจะเรียกว่าเป็นประโยคสามัญก็ได้นะคะเด็กๆ โครงสร้างของประโยคความเดียวคือ มีใจความเดียว ประธานตัวเดียว และกริยาตัวเดียวค่ะ อีกครั้งนะคะทุกคน ประโยคความเดียวคือ ใจความเดียว ประธานตัวเดียว กริยาตัวเดียว เดียวเดียวเดียว จำไว้ให้ดีนะคะ ตัวอย่างประโยค แมวกินปลาย่าง ประโยคนี้ ประธานคือ คืออะไรคะเด็กๆ แมว ถูกต้องค่ะ กริยาคืออะไรคะ กินนั่นเอง ส่วนปลาย่างเป็นอะไรในประโยคนี้เอ่ย เป็นกรรม เพราะว่าถูกแมวกินนั่นเอง ดังนั้นในประโยคนี้ ประธานตัวเดียวคือแมว และกริยาตัวเดียวคือกิน ดังนั้นแมวกินปลาย่างประโยคนี้เป็นประโยคความเดียวค่ะ ต่อมาประโยคนี้ น้องนอนหลับ ใครเป็นประธานคะในประโยคนี้ น้อง นอนหลับเป็นอะไรเอ่ย เป็นกริยา ดังนั้นประโยคนี้มีประธานตัวเดียวคือน้อง และมีกริยาตัวเดียวคือ นอนหลับ น้องนอนหลับเป็นประโยคความเดียวแน่นอนค่ะ ส่วนกรรมในประโยคนะคะ ในประโยคความเดียวเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ต่อมาประโยคที่สามค่ะเด็กๆ ก้ากับแก้วไปบ้านคุณยายอ่าประโยคนี้มีประธานกี่ตัวนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ามีสองตัวใช่ไหม คือก้ากับแก้วนั่นเอง ประธานในประโยคนี้นะคะ ส่วนคำกริยาคือคำว่าไปนะคะ ไปไหนไปบ้านคุณยายไงล่ะอ่ะและประโยคนี้มีประธานสองตัว ดังนั้นประโยคนี้เป็นประโยคความเดียวไหมคะเด็กๆ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประโยคความเดียวจะต้องมีประธานตัวเดียวและกริยาตัวเดียวค่ะ แต่ว่าก็ยังมีข้อสังเกตอยู่นะ เกี่ยวกับเรื่องของประโยคความเดียว ว่าถ้าหากมีกริยาหลายตัวนะคะ กริยาจะต้องอยู่เรียงกันและไม่มีคำเชื่อม อย่างเช่นประโยคนี้ค่ะ ทองคำกำลังขึ้นราคา คำว่ากำลังเป็นคำกริยานะคะ ขึ้นก็เป็นคำกริยา แต่ทำไมคะ แต่ทั้งคำว่าคำกำลังและคำว่าขึ้นเนี่ย มันอยู่เรียงกันและมันไม่มีคำเชื่อมเลย ดังนั้นประโยคทองคำกำลังขึ้นราคาก็เลยเป็นประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ หรือประโยคนี้ครูเฟิร์นยืนร้องเพลงบนเวที คำกริยาคือคำว่าอะไรคะเด็กๆในประโยคนี้ อ่า ยืนและร้องเพลงใช่ไหม ยืนและร้องเพลงเป็นเป็นคำกริยาที่อยู่เรียงกันและก็ไม่มีความเชื่อม ดังนั้น ครูเฟิร์นยืนร้องเพลงบนเวที ประโยคนี้จึงเป็นประโยคความเดียวนั่นเองค่ะ อ่า ตอนนี้เราได้รู้จักกับ โครงสร้างของประโยคความเดียวไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำกิจกรรมทดสอบความเข้าใจกันดีกว่าว่าเด็กๆจะสามารถตอบคุณครูได้หรือเปล่าว่าประโยคที่คุณครูยกมาให้เนี่ยเป็นประโยคความเดียวหรือไม่อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนประโยคความเดียวคือจะต้องมีประธานตัวเดียวและมีอะไรคะอะไรตัวเดียวอ่ามีคำกริยาตัวเดียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆข้อที่หนึ่งขวัญและหวานชอบอ่านหนังสือ ข้อนี้เป็นประโยคความเดียวหรือเปล่าคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า เป็นหรือเปล่าไม่เป็นนะคะ เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าประโยคนี้มีประธานสองตัวค่ะ คือขวัญและหวานอ่าอย่าลืมนะคะ ประโยคความเดียวจะต้องมีประธานแค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อมาประโยคที่สองพ่อถอนหญ้าอยู่ที่หน้าบ้าน พ่อถอนหญ้าอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นประโยคความเดียวไหมคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นประโยคความเดียวค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มีประธานแค่ตัวเดียว และก็มีกริยาแค่ตัวเดียว ประธานคือพ่อกริยาคือถอนนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่สามเลยค่ะ น้องอ่านหนังสือแต่พี่เล่นโทรศัพท์อ่าประโยคนี้เป็นประโยคความเดียวไหมคะ ติ๊กตอก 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 ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ยอ่าไม่เป็นประโยคความเดียวนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประโยคนี้มีประธานสองตัวและกริยาสองตัวเลย ประธานสองตัวคือใครบ้าง ก็คือน้องและก็พี่นะคะ ส่วนคำกริยาก็มีสองตัวคือคำว่าอ่านและก็เล่นนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่สี่น้องหัวเราะดังลั่น เป็นประโยคความเดียวหรือเปล่าคะเด็กๆ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เฉลยเลยนะ ถูกต้องแล้วนะคะ น้องหัวเราะดังลั่นเป็นประโยคความเดียว เพราะว่ามีประธานคือน้องและก็มีกริยาตัวเดียวคือหัวเราะนั่นเองจ้า ประโยคสุดท้ายแล้วค่ะ แมลงกระพือปีกอ่าเป็นประโยคความเดียวไหมคะเด็กๆ ตอบคุณครูมาได้เลยค่ะ เป็นไหมเอ่ย เป็นค่ะ แมลงกระพือปีกนะคะ เป็นประโยคความเดียว เพราะว่ามีประธานตัวเดียวคือแมลง และมีกริยาตัวเดียวคือ คืออะไรคะ กระพือนั่นเองอ่าคุณครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะตอบคำถามคุณครูได้ถูกต้องทุกข้อนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เรื่องของประโยคความเดียวกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ประโยคความเดียวจำให้แม่นๆ จำให้ขึ้นใจนะคะ เด็กๆป หก สรุปประโยคความเดียว จะต้องมีประธานตัวเดียว กริยาตัวเดียว และหากมีกริยาหลายตัวก็จะต้องอยู่เรียงกันและไม่มีคำเชื่อมนะคะ โอเคไหมทุกคน โอเคนะ และสำหรับเรื่องของชนิดประโยคในวันนี้นะคะ ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆ คือเรื่องประโยคความเดียว ส่วนเรื่องของประโยคความรวมและประโยคความซ้อนนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไร จะต้องติดตามชมคลิปวิดีโอต่อไปที่คุณครูจะนำมาฝากเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ